สวัสดีครับกลับพบกันอีกแล้วครับกับผมน้องไอซ์ที่ปรึกษาการขายประจำเพจ Ford Sales แล้ววันนี้นะครับ น้องไอซ์อยู่กับเจ้า Next Gen Everest Trend ครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่แค่หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะคุ้มค่าและน่าใช้ขนาดไหน ในส่วนของด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงนะครับ Ford ก็เช่นเคยครับมากับฝากระโปรงทรง Power Dome นะครับผมมี ร่องนะครับรีดน้ำรีดลมแบบ Aerodynamic ติดตั้งกันมาด้วยนะครับดูแล้วก็ความมีความรู้สึกแข็งแรงบึกบึนนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็มาพร้อมกับเจ้าไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับอ่าแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime รูปตัว C นะครับผมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford อยู่ตอนนี้นะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่นะครับทำให้รับลมนะครับที่ไปช่วยระบายความร้อนให้กับตัวตัวเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีกิมมิคนะครับเล็กๆก็คือคาดตรงกลางนะครับเป็นโครเมียมตัดกับโลโก้ Ford ตรงกลางนะครับ ทำให้ ดูบ่งบอกถึงเอกลักษณ์นะความเป็นอเมริกานั่นเองในส่วนของด้านล่างนะครับเจ้า Everest Trend นะครับมาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกนะครับและก็ยังใส่ในส่วนของ เตือนการชนด้านหน้ามาด้วยนะครับก็คือมีเซ็นเซอร์หน้าทั้งสี่จุดเลยนะครับนี่เลย และในส่วนของด้านข้างนี้นะครับเจ้า Everest Trend นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับพร้อมกับยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับด้านบนนะครับฟอร์ดยังใส่เจ้าคิ้วล้อสีเดียวกับตัวรถมาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนี้ครับแก้มข้างนะครับ ก็จะ นี่เลยเอาไว้ระบายอากาศจากเครื่องยนต์นะครับจะมีติดคำว่าโทโบมาด้วยนะครับให้ความรู้สึกเท่นะครับผมแล้วก็สปอร์ตขึ้นไปอีกแบบหนึ่งในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ส่วนด้านล่างนี้ครับก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว มาให้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวไฟก็จะติดตรงหูกระจกด้วยนะครับ บันไดข้างครับผมในตัวของบันไดข้างนี้ก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ยังคงความแข็งแรงไว้เช่นเคย ในส่วนของด้านท้ายนี่นะครับ Ford ก็ได้ออกแบบในส่วนของไฟท้ายแบบใหม่ขึ้นมานะครับ เจ้า Everest Trend ของเราก็จะได้ไฟท้าย แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับคาดท้ายสีดำเงานะครับ ซึ่งใต้โลโก้ Ford ก็จะมีคำว่า Everest นั่นเองนะครับ และด้านล่างนะครับยังได้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านท้ายนะครับ ทั้ง สอง จุดเลยซ้ายและขวามาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ นี่เลยเซ็นเซอร์ ด้านท้าย สี่ จุดนะครับ นี่เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ รวมๆแล้วก็ลงตัวนะครับ แต่ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Everest Trend นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฟฝาท้ายแบบ manual นะครับ มันคือเราต้องเปิดยกขึ้นมาเองนะครับ เบาะแถวสามนะครับ ก็จะเป็นการพับขึ้นพับลงนะครับ แบบ manual เช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานมากนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ยังโอเคอยู่ นี่เลยก็มีไฟส่องสว่างด้านท้ายให้นะครับ สองจุด แล้วก็บนฝาท้ายอีกหนึ่งจุด นี่เลย แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บอ่านะครับ ตัวล็อกยางอะไหล่โอ้ก็ออกแบบมาแบบใหม่นะครับ อันนี้มีฝาปิดมาด้วยอย่างมิดชิดเลย ดูแล้วก็ อืมเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับ ในส่วนด้านขวานี่ก็ยังเหลือช่องให้เราเก็บของเก็บสัมภาระไว้ได้นะครับ เปิดก็ไม่ยากครับดึงขึ้นมาก็นี่เลยเหมือนเดิมชุด อ่าเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ส่วนยางอะไหล่ก็เช่นเคยครับ นี่ตรงนี้เลย เปิดออกไปแล้วก็ไขเป็นโซ่ลงไปด้านล่างก็สามารถนำยางอะไหล่มาเปลี่ยนได้ง่ายนะครับอืม เดี๋ยวลองปิดดูสิ โอเค ครับ นอกจากนั้นนะครับ ใต้ คำว่าเอเวอเรสต์นะครับยังมีในส่วนของเป็นกล้องนะครับถอยหลังติดมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้า Everest สิบ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับนี่ครับประตูของเราก็เช่นเคยครับกุญแจเป็น keyless นะครับก็คือสามารถล็อกรถนะครับหรือปลดล็อกได้การล้วงเปิดได้เลยง่ายๆนี่และนี่ก็คือเป็นภายในของเจ้า Everest สิบ นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงนะครับควบคุมในการนะครับปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับในส่วนของกระจกมองข้างทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นระบบ central lock เช่นเคยครับ กดปลดล็อกกดล็อกรถได้นะครับเวลาเราจะแวะเติมน้ำมันนะครับแล้วก็กดปุ่มปลดล็อกตรงนี้ตัวเดียวนะครับส่วนระบบไฟนะครับต้องบอกว่า Next Gen Everest สิบ ของเรานะครับได้มีการใส่ในส่วนของไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะครับนี่เลยเพียงแค่หมุนแค่นี้เองนี่ครับมาหมุนเลือกมาที่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปิดไฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟหรี่อันนี้ก็จะเป็นไฟอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างสุดก็จะเป็นเปิดไฟนะครับก็ถ้าเกิดว่าเน้นความสะดวกสบายนะครับและไม่ต้องกังวลนะครับเวลาเราจะขับต้องกังวลมาเปิดเปิดปิดปิดแล้วก็เปิดที่ไฟอัตโนมัติตรงนี้เลย นะครับแสงมากก็จะเปลี่ยนเป็น daytime เองนะครับแสงน้อยก็จะเปิดไฟให้เองอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ จะใช้งานก็คือไฟหน้าเปิดอยู่แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยทั้งบนและล่างหน้าและหลังนั่นเอง ในส่วนของด้านนี้นะครับจะเป็น การเพิ่มแสงลดแสงสำหรับเจ้าหน้าจอที่อยู่หลังพวงมาลัยนั่นเองนะครับสามารถเลือกได้นะครับบางทีขับรถกลางคืนแล้วแสงแยงตาใช่ไหมครับเราก็ลดแสงลงมาได้นะครับให้เหมาะกับการใช้งานนั่นเองแล้วก็นี่ครับไฟหน้าของเรานะครับนี่เลยมีปรับความสูงต่ำได้เผื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามากันหลายคนหรือว่าบรรทุกของนะครับหน้าเราจะเชิดไฟเราจะไปแยงตารถคันอื่นนะครับเราก็สามารถปรับให้มัน สูงต่ำนะครับไม่ไปแยงตาคนอื่นได้นี่เลยง่ายได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มสตาร์ทครับอยู่ทางขวามือนะครับก็เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย ระบบควบคุมก็เช่นเคยครับเจ้า Next Gen Everest สิบนะครับบอกว่ามาแล้วครับนี่เลยใส่ในส่วนของระบบล็อกความเร็วหรือ cruise control มาให้ด้วยนะครับใช้งานง่ายที่พวงมาลัยนี่เองนะล็อกความเร็วได้ในส่วนของด้านขวาก็จะควบคุมนะครับหน้าจออ่าที่อยู่หลัง พวงมาลัยนั่นเองนะครับในส่วนของหลังพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ นี่เลยเป็นหน้าจอแปดนิ้วนะครับเป็นหน้าจอสีดิจิตอลนั่นเองก็บอกเกี่ยวกับข้อมูลการใช้งานของรถนะครับ ในส่วนของหน้าจอตรงกลางนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอสิบนิ้วนั่นเองนี่เลยก็จะบอก การเชื่อมต่อเกี่ยวกับพวกการเปิดวิทยุนะครับการทำงานของระบบแอร์แล้วก็การเชื่อมต่อในส่วนของ Android Auto กับ Google CarPlay นั่นเอง และในส่วนด้านนี้นะครับทาง Ford ได้ใส่ในส่วนของ ที่ชาร์จไร้สายมาให้แล้วนะครับถ้าเกิดโทรศัพท์ของลูกคุณลูกค้าท่านใดรองรับ Wireless Charger ก็สามารถนำมาวางไว้ด้านนี้ได้เลยก็จะทำการชาร์จและต้องบอกว่าชาร์จไวมากๆเลยในส่วนของทางขวานี้นะครับก็ยังมีในส่วนของสายเป็น Type C นะครับกับ ยู เอส บี นะครับก็เลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยว่าของคุณลูกค้าใช้งานแบบไหนนะครับในส่วนของเกียร์นะครับก็ของเรามาเป็นพร้อมกับเกียร์ออโต้หก speed นะครับนี่เลยก็มีเช่นเคยครับมีเกียร์ P เกียร์ R นะครับเกียร์ N เกียร์ D และเกียร์ M นะครับเกียร์ M นี่ก็เป็นโหมด manual นะครับเราสามารถ change เกียร์เองได้ที่หัวเกียร์นี้เลยเรียกได้ว่าตอบสนองนะครับกับคนที่ อยากมีลูกเล่นมากขึ้นเวลาขับขี่นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านนี้ครับนี่เลยครับนี่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับอะไรหายไปเบรกมือเราหายไปนะครับตอนนี้เรามาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าใช้งานง่ายนะครับดันขึ้นก็ล็อกเบรกมือนะครับปลดขึ้นดึงขึ้นก็ปลดเบรกมือนั่นเองแล้วก็ในส่วนด้านนี้ครับนี่เลย รถเรานะครับใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาก็สามารถปิดเปิดได้ตรงนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนด้านนี้ครับนี่เลยอันนี้เป็นระบบ อี เอส พี นั่นเองคงเสถียรภาพการทรงตัวนะครับก็สามารถเปิดปิดได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเลือกโหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ของเรามีถึงสี่โหมดเลยก็จะมีเป็นโหมดปกตินะครับเป็นโหมดประหยัดนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของโหมดลากจูงนะครับและสุดท้ายก็คือโหมดถนนลื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนเบาะนะครับ รุ่นเทรนแล้วก็ให้เป็นเบาะหนังมาทุกที่เลยทุกที่นั่งเลยนะครับของเราก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ อ่านี่เลย ในส่วนของสีหลังคานะครับ หลังคานะครับ รุ่นนี้ก็จะให้มาเป็นสีเทาอ่อนๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีแอร์นะครับ ในส่วนของแอร์ก็มีไปถึงด้านหลังเลยนะครับ และในส่วนของผู้โดยสารแถวสองนะครับ ก็จะมีนี่เลยครับที่ปรับนะครับความแรงของแอร์นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับปลั๊ก สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของ Ford เจ้า Next Gen Everest นะครับ เราก็ได้ย้ายนะครับที่เปิดปิดประตูนะครับ ไว้ด้านในแล้วนะครับ จะลงก็ง่ายครับก็แค่บีบแล้วก็ดันออกมานี่ครับใช้งานง่ายกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ Next Gen Everest ของเรานะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ให้แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะครับ เรียกได้ว่ากำลังเครื่องยนต์นะครับ พอเพียงแน่นอนนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Next Gen Everest สิบ คันงามคันนี้ เห็นไหมแล้วครับ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับ กลุ่มลูกค้าท่านใดนะครับที่เน้นการใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นเทคโนโลยีอะไรมาก ผมบอกเลยว่าเจ้า Next Gen Everest สิบ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ และนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนเพจ Ford Sales นะครับ วันนี้เรามีแคมเปญสุดพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับ หรือว่าคุณลูกค้านะครับอยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะครับ เราก็สามารถจัดให้ได้ ทักเข้ามาหาเราเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งเก้า เก้าเก้าเจ็ดแปด นะครับ เบอร์โดยตรงของน้องไอซ์เอง ยังไงวันนี้นะครับ น้องไอซ์ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับน้องไอซ์ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ